เครื่องทำไอศครีมรุ่นถูกและแพง เนื้อแตกต่างกันหรือไม่จำเป็นไหมที่ต้องลงทุนสำหรับธุรกิจไอศครีมของเรา เครื่องทำไอศครีม soft serve ที่ดีนะครับจะต้องเป็นเครื่องทำไอศครีมที่ปั่นเนื้อไอศครีมออกมา และจะต้องแห้งฟูเนียน โดยจะมีอากาศที่เป็นปัจจัยที่จะทำให้เกิดการแห้งฟูเนียนได้นะครับสำหรับเครื่องถูกและเครื่องแพงนะครับก็จะมีฟังก์ชันการทำงานที่แตกต่างกันออกไป ที่จะทำให้ได้เนื้อไอศครีมที่แห้งฟูเนียนนะครับในเครื่องถูกนะครับจะมีฟังก์ชันการทำงานที่เรียกว่า Bubble Air Pump นะครับก็คือจะมีตัวอัดอากาศเข้าไปนะครับปรับเนื้อไอศครีมให้ได้แห้งฟูเนียนสำหรับรุ่นแพงนะครับก็จะมีตั้งแต่ระบบ Air Tube หรือท่ออากาศ และระบบ Pressure Air Pump นะครับที่จะอัดอากาศเข้าไป และทำให้เนื้อไอศครีมได้แห้งฟูเนียนเหมือนกันครับ สรุปแล้วนะครับว่าเครื่องถูกกับเครื่องแพง ถ้าเกิดว่าทุกท่านสามารถใช้งานเครื่องได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ เนื้อไอศครีมที่ออกมาก็จะไม่แตกต่างกันครับ แต่หลายท่านกำลังสงสัยใช่ไหมครับว่าเราจะซื้อเครื่องแพงไปทำไมกัน อันดับแรกเลยนะครับก็คือในเรื่องของกำลังการผลิตครับสำหรับเครื่องทำไอศครีมรุ่นถูกนะครับจะมี range ของกำลังการผลิตที่ต่ำกว่านะครับและเครื่องทำไอศครีมรุ่นแพงนะครับจะมี range ของกำลังการผลิตที่กว้างกว่านะครับในกรณีที่ใช้งานในระดับ commercial หรือกดต่อเนื่องนะครับรุ่นแพงจึงเป็นคำตอบที่ดีสำหรับร้านของคุณครับ ในเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ภายในและความทนทานนะครับ แน่นอนว่าตัวเครื่องทำไอศครีมระดับ commercial หรือเครื่องทำไอศครีมรุ่นแพงนะครับจะมีความทนทานที่สูงกว่า ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ body อุปกรณ์ภายในที่ค่อนข้าง high-end และจะใช้แบรนด์ที่ค่อนข้างเป็นที่ยอมรับกว่าในรุ่นถูกครับสำหรับเครื่องแพงสิ่งที่ได้รับต่อไปนะครับก็คือในเรื่องของ brand image นะครับเพราะว่าในรุ่นที่เป็นเครื่องแพงเนี่ยหน้าตาจะถูกดีไซน์ออกมาได้ค่อนข้างสวยงามนะครับแล้วก็วัสดุที่ใช้นะครับจะค่อนข้างทนทานกว่าทั้งหมดครับสำหรับเรื่องของระยะเวลาการคืนทุน ถ้าท่านวางแผนระยะสั้นหรือลองตลาดนะครับอยู่ที่ประมาณ 1-2 ปีนะครับเครื่องถูกนะครับก็จะเป็นเครื่องที่ค่อนข้างตอบโจทย์กับท่านสำหรับท่านที่วางแผนระยะยาว หรือมีคาเฟ่เป็นของตัวเองนะครับหรือท่านได้ออกแบบแล้วว่าณสถานที่ของท่านน่ะจะมีลูกค้ามาใช้งานเป็นปริมาณมาก เครื่องทำไอศครีมรุ่นแพงก็เป็นรุ่นที่ตอบโจทย์ที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของประสิทธิภาพและหน้าตาให้ท่านได้ใช้งานได้อย่างต่อเนื่องครับ สรุปแล้วนะครับไม่ว่าท่านจะเลือกเครื่องถูกหรือเครื่องแพงนะครับสิ่งที่ท่านต้องคำนึงอย่างที่ผมได้อธิบายมานะครับก็คือระยะเวลาการคืนทุน brand image ของร้านกำลังการผลิตนะครับเพื่อที่ท่านจะได้เครื่องที่ตอบโจทย์กับธุรกิจของท่านมากที่สุดครับ